โอ้โหรถไฟอย่างกับมังกรบินเลยนี่ปกติเราไม่มีทางรถไฟนี่ครับ
เขาสร้างใหม่ตั้งแต่ต้นปี
คุณครูรถไฟมาครับ ไปไหนเนี่ย
300 400 ตรงนี้ค่ะ
มุด รถไฟมุดดิน อยู่ไหนเฮ้ยระวัง เอานั่งเลย โอ้ผมไปโรงเรียนผมไม่ได้ไปนรกนะ คุณครูครับคุณครูครับ คุณครูผมว่าคุณครูคุยกับคุณครูไม่รู้เรื่องคุณครูดีตัว
ขับรถไฟเพื่อน
นะ ปิ้งปิ้ง
ไม่ใช่ muenlee Channel สวัสดีครับยินดีคลิปน้องหมื่นลี้อีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาเล่น map รถไฟในเกม Roblox จะปุยปุยปุย วันนี้การเล่นจะง่ายแสนง่ายมากก็คือจะเล่นทุก map นะ6 map เลยครับ
map แรกในการเล่น
Car vs Train
วิธีการเล่นเล่นไงครับ
ขับรถไปที่รางรถไฟแล้วก็กดให้รถไฟมาให้รถไฟชนแค่นี้แหละ
ความสะใจของเกมนี้ก็คือเราโดนรถไฟชนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหรถไฟอย่างกับมังกรบินเลยเรากลับไปเอารถคันใหญ่ดีกว่านะคันเล็กไปไม่สะใจ
คันนี้เร็วนะด้วยคันนี้เร็ว
โอ้ อ้าวผมเป็นผู้โดยสารนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะพา
ลุงวันนี้ลุงจะพาผมไปไหนครับ
ผมจะ พาคุณไปนรกครับ
เดี๋ยวผมจะต้องไปโรงเรียนนะครับคุณครูครับ คุณครูครับทำไมโรงเรียนเรามีทางรถไฟด้วยอะครับ
ก็เพราะว่าโรงเรียนเราผ่านทางรถไฟพอดี
นี่ปกติเราไม่มีทางรถไฟนี่ครับ
เขาสร้างใหม่ตั้งแต่ต้น
คุณครูรถไฟมาครับ
เอา
คุณครูคุณครู
เดี๋ยวเอ้าบ้า ก็
โอ้ยตกแบบ
แต่จี้จัดอยู่จังจังจังครูรอดคนเดียว ครู
แบบนี้เนี่ยมีรถอะไรบ้างอะที่สนุกสนุก
ว่ามีอยู่คันหนึ่ง
มันดูวุ่นวายนะแบบเนี้ย
ใช่
ดูรถไฟตีลังกานี่สวนสนุกหรือเปล่าเนี่ย muenlee ดูดิ
เราปาครับลองกดไปที่ตรงนี้สิกดเข้าไปที่มันแล้วเราก็จะเจอกับรถไฟ
อ๋อแมปนี้เราสามารถมานั่งบนรถไฟได้ด้วยแล้วเราขับได้ไหม
ขับได้
ไปเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
คนนี้แน่นอนคนนี้คนนี้คนนี้
คนนี้มันมากด reset
ดูนะดูวันนะ
เร็วรีบไปขับเร็ว
ครับ
เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยไปเลยไปเลย
เปลว99 กิโลแววแวว ขับรถไฟไปแล้ว
รถ
<laughs> วัวแดงวัวเจ็บจี
นี่รถไฟมันทนไปหรือเปล่ารอบนี้เราต้องโอ้ยนู่นมันมีรถไฟที่วิ่งขนานมาด้วยเหรอ
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าขับเองอุ้ย
เดี๋ยวรถไฟไม่โบกี้หาย
รถ หนูเองอุ้ย
โอ้
เอา รถไฟพัง
ย พังอีกบางทีก็เปราะบางเกินไปนะ
ป๊าป๊าขับเอง
นั่นไงนั่นไงไอ้นั่นไงมันคอย reset นี่เองมันรีบขับไปเลย ไป แรงแรงแรงกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
100 100
ระวังระวังรถไฟตีลังกาอยู่ข้างหน้าโอ้ย โอ้ยวิ่งเข้า วิ่งเข้า RO มาดไปแล้วเดี๋ยว
อ้าว สถานีแล้วเหรอเนี่ย
สถานี
โอ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไงป๊าป๊าเราจำลองแบบเมื่อกี้เฮ้ยวันนี้ ดีมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวกลับเข้ามาในรถไฟอีกแล้ว ป้าว่าไปอีกแบบนึง
อีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็สนุกเหมือนกัน อีกแมปหนึ่งผมจะเลือกเป็นแมปนี้ละกันนะ
แมปต่อไปแบบนี้ต่างจากอันที่แล้วปะ
ใช่ต่างครับ
เฮ้ยดูมันโล่งๆแต่นี้มีโอ้มีเมืองด้วยไปรถทัวร์คนจีนขึ้นเลย
กันเหมือนกัน
ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยประตูไม่มีเข้ามาได้ไงวะเนี่ยป้าเป็นทัวร์จีนมาเลย
ป้ารู้ไหมความเร็วของรถคันนี้ถึง200 เมตรเลยนะ
200 กิโลเมตรเลยเหรอเออรถไฟฟ้า ไปไหนเนี่ยเดี๋ยว
300 400 องค์ดวงนี้
Believe I can fly
ไป โอเคบอกว่าขึ้นรถไฟเร็วก่อนที่หนูจะกด
ฟืบ มาเป็นผู้โดยสารนะครับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ไม่รู้ไม่มีบอก
โอ้โหรถไฟมันเฟี้ยวฟ้าวมากเลย
เฮ้ย
เฮ้ยซากรถ เหิน โอ้ยระวังมังกรรถไฟข้างหน้าโอ้โหเอาจริงเข้าเมืองแล้วโอ้โห
รถไฟมังกร เฮ้โอ้
อ้าว
ดูดิดู
รถไฟหายโอ้โห
กระดุกกระดิกดูกระ
มุน รถไฟมุดดิน
1 ต่อ 1 แล้ว
อุ้ยโพงนี่
เป็นหนอน
อ้าวไม่ใช่muenleeนี่หว่า
นี่รถของหนูอยู่ตรงนี้
มาเฮ้ยmuenleeไปด้วยดิ
รถ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเองเหมือนกัน
ไอ้บ้าหนูอยู่ดิเห็นรถสีหัวกับเขานั่นกันแล้วกันแล้วแหละกันแล้วแหละเยส
หลงแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยระวังรถไฟเอานั่งเลย เอาไป
บ๊ายบายเพื่อน
เดี๋ยวทำไมนายมาติดตรงนี้แล้วรถไฟ
ว้าย ตอนนี้เราเนี่ย
เละทั้งคู่
รถไฟตกไปแล้ว
ไป
โอเค
ป๊าจะมาชมเมือง ไปลงรังสิตครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตบ
จะ
stop stop
หยุด
ถอยหลัง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะอ้าว รถไฟตกราง
เอาถึงสถานีแล้วแล้วก็วิ่งกลับเข้าเมืองต่อ เลี้ยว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 โอ้
เยอะๆไป
โอ้มือลี้กระโดดออก โอ้เฮ้ยไม่มีคนช่วยตกลงจะได้ไปรถไฟชมเมืองไหมเนี่ย
โอเคเราจะขับรถบัสชมเมืองแทนแล้วกันนะแต่รถคันนี้พิเศษหน่อยนะวู้ดูดิ
โอเค รถเฟี้ยวฟ้าว
จริงไหม
สคูลบัสด้วยนะ
สคูบัสแต่คันนี้มีต่อถือด้วยนะ
อ่ะ คุณครูครับวันนี้ผมอยากจะไปโรงเรียนนะครับผมไม่อยากขึ้นรถไฟครับ
เดี๋ยวจะ
คุณครูผมไปโรงเรียนผมไม่ได้ไปนรกนะ คุณครูครับคุณครูครับ คุณครูผมว่าคุณครูคุยกับคุณครูไม่รู้เรื่องนะคุณครูทิ้งตัวคุณครูโดดตัวไปก่อน
โอ้โอ้
ทิ้งนักเรียนลงเหวทำไมทิ้งนักเรียนลงเหวอย่างเงี้ยครับคุณครูครับเดี๋ยวคุณครูจะพาไปด้านนักเรียน อ้าววันนี้เช็คชื่อก่อนสิเด็กชายดลยวัฒน์มาไหม
มาครับ
โอเคงั้นไปเดี๋ยวนั่งเฉยๆคาดเข็มขัดด้วยนะครับ
เอียบดูผมแค่ยืนที่เห็น
เอาล่ะวันนี้คุณครูจะพาไปทัวร์นรกเอ้ย
ครูครับพาผมไปไหนครับ
ตืด คุณครูจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ในเมืองนะครับอันนี้คือบางกอกของไทยนะครับ
โรงเรียน
คุณครูตัวแตก
กดเรียกรถไฟไง อันนี้หนูเป็นวัยรุ่นป๊าป๊าก็เป็นวัยรุ่นเว้ยเพื่อน
นะเพื่อน
เฮ้ย
มาสิมาสิเพื่อน
รถ
เราเป็นวัยรุ่นเราต้องเฟี้ยวฟ้าวดิเราจะจอดเลยไม่ได้
พ่อฉัน ร ถพ่อฉันขับไม่ได้อะฉันเสกรถของนายแล้วกันนะ
มาวันนี้เราจะไปเอาน้ำมันแอบขายกว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเด็กๆและการวิ่งไปให้รถไฟชนมันก็คือสิ่งเดี๋ยวนะ มันก็คือสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับเด็กๆโอ้โหล้อฟรีมือ โอ้โห
เดี๋ยวนะเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถไฟยับเลย
วัยรุ่นไปกันเถอะต้องรอดต้องรอดดิต้องรอดดิเอ้ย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 รอด
เฮ้ยขับ ได้หรือเปล่าฉันจะไปขับรถไฟด้วย
โอ้ย น้ำมันร่วง อ่ะนายมาได้เลย
ฉันขับรถไฟ
ทางโล่งมา
ฉันขับรถไฟเพื่อน
นี่เหรอที่นายขับรถไฟ
รออยู่นะ
เอาด่านต่อไปอยู่ใน Train vs Car เหมือนเดิมนะครับ
แต่ครั้งนี้เป็นหิมะ
โอ้หิมะโอ้กระตกยิกเลยหิมะโอ้ยเหมือนเข้า stream นี้เนี่ยนะช่วงนี้หน้าหนาว
อุ้ย
โอ้ slow motion
ลบ
โอ้ The Matrix โอ้โอ้โอ้
ป๊าป๊าเราไปขโมยรถกันดีไหม
ไปดีกว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ฉันเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ไม่ดูเหม็นมากนะ
ฉันไปด้วยดิ
ฉันไปขับได้
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมาเงียบๆเข้าไม่ได้มันติดเห็นไหมเนี่ยประตูเปิดไม่ได้ไม่เข้าออกมาได้ดิ เฮ้ยขับดีๆอย่าไปชนเดี๋ยวเสียราคาหมดเอ้ยเอานั่งไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ งั้นขับรถคันนั้นกันนะคันนั้นก็หรูเหมือนกันนะเราไปข้างคัน
เฮ้ย งั้นฉันขโมยคันนึงนะปิ้งปิ้ง
ไฟชา
โดนไฟดูด ดูดิคันนี้ หัวฉันพุ่งออกมาเลยอุ้ยขับง่ายอ่ะคันนี้ โอ้โหรถไฟที่ทำดีนะ
เออใช่แต่ของดู มีรถจักรไอ้น้ำด้วยนะ
มาดิมานั่งด้วยกันไหมมา
โอ้โอ้รถของฉันโดนชนไปแล้วโอ้โหรถแข่งหนูแข็งแรงมาก
ด่านนี้ทุกอย่าง slow motion หมดดูรถไฟดิ
นี่ค่ะขับช้า ดู อุ้ยครั้งนี้หนูได้สองอู้
อยู่ดีๆก็ชนแรง เหมือนรถของเล่นเลยคันนี้
ไอ้นั่นเนี่ย เออ
โหนั่งสบายด้วยนะ
เว้ยเว้ยขนาดคันใหญ่แล้ว
เวียนหัวว่านี่มันไม่ใช่ตัวสนุกนะไฟ
เอ้ยอย่านะฉันขับรถไฟขับรถไปได้
โอ้โหดิระวังเหยียบเพื่อนโอ้โหเพื่อนเหยียบทะลุ
โอ้โอ้
เฮ้ยรถไฟ
ตอนนี้เลย3 คะแนนโอ
โอ้้
แบบที่4แล้ว
แบบนี้มีภูเขาล้อมรอบเลย
ใช่ใช่ ตั้งได้ 2 คน
นี่ ไอ้นี่คือท่านประดุด
ปะดุด
ท่านประดุดครับเชิญขับรถให้ผมเลยครับ
ปะตุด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 อันนี้แหละตั้งได้2 คนข้างหลังกระบะนั่งได้อุ้ย
อ้าวไปเลย แต่โอ้โหมีไฟออกตูดด้วย
แต่ อุ้ยมันรถคันนี้ใหญ่จัง
โอ้ดิบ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 
ดิบดิบ
โอ้ดิบ
แวว
จะไป
อูไป
ให้ถึงไหมเนี่ย
ถึง
เฮ้ยนี่อะไรอะทางรถไฟดูแล้วน่าจอดมากเลยเพื่อน
เขาบอก จะจอดเรียบร้อย
ไม่เพื่อนมาจอดตรงทางรถไฟนายเห็นรถไฟมาไหม
ฉันเห็นแล้ว
โอ้ย โอ้โห รถไฟเฉียวหัวโอ้ย เพื่อน
รถกระบะของเราเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้สึกว่า
นี่โตโยต้ารุ่นไหนเนี่ย เหล็กทั้งคันไม่เป็นไรอะโดนรถไฟชนวิ่งได้ไหมเนี่ย นักเรียนไปไหนครับ
ไปโรงเรียนครับ
ช่วงนี้เป็นโควิดไม่รู้เหรอไม่ไปโรงเรียนกันแล้วเรียนออนไลน์นี่โดดบ้านมาไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
โห ใช่ครับ
โดดอยู่บ้านมาไปโรงเรียนเหรอเนี่ยขยันจังเลยอะ
อยากไปให้ผมหน่อยสิอยากไปโรงเรียน
โรงเรียนเองอยู่ไหนเนี่ยน้อง
อยู่ในป่าลึกอะ
อยู่ป่าลึกตรงนู้นน่ะเหรอได้เลย เอ้ย รู้สึกว่าลุงหลงทางแล้วลูก
จนแบบนี้ได้เหรอ
หลังคาไปไหนนี่สคูบัสรุ่นเปิดประทุนนะครับเนี่ย และแล้วมือลี้ก็โดนสอย ทำไมโอ้ชีวิตรันทดอย่างนี้ หัวทิ่มดิน
เป็นไงบ้างครับกับแบบ Roblox วันนี้ Train vs Car นะครับไหมครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับมันก็สนุกนะครับได้ระบายความเครียดนะเอารถไปให้รถไฟชนนะ
ใช่ ใช่นะ
วันนี้เมอร์ลี่ไปก่อนนะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วจริงๆนะครับไปนู่นแล้วครับไปโดนรถไฟชนแล้วฮะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เงี้ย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 เลี้ยว